บีทาเก้นสิ คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
เอาเลยเหรอ
ได้ดันไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้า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  เฮ้ย
วันเลยวันเลย
เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยคุณเงียบ
พูดอะไรเลย
มันตื่นเต้นมากเลยนะ
นี่ไงมันขนาดไหนมัน
ขนาดไหนเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวไม่รู้สึกถ้าไม่รู้สึก
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ว้ายไมเคิลสำหรับผลต่างอัตราการเต้นของหัวใจเท่ากับ ยี่สิบ ครับ
ก่อนขึ้นผมกลัวกว่าพอทำเสร็จแล้วมันเฉยๆ
บ๊ายบายป๊อป จ้า
บายบาย
ไม่มี react เลยมันไม่น่ากลัวหรือเปล่า
เออ มาแล้ว
โอ้โห ช้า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 
ช้าช้า
ช้าช้า
เข้านิ้ว
เช็ดก่อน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 
อ๋อแสงสองข้าง
รู้สึกง่วงมากเลยตอนลงมา ผมไม่ตื่นเต้นเลย
จริงเหรอ
ตอนผมลงมาผมแอบหลับด้วยนะ
จริงป่ะ
สบาย
หนุ่มป๊อปของเราก่อนขึ้น เก้าสิบหก ลงมา เก้าสิบเก้า เอาผลต่างเท่ากับ สาม เองครับ
ได้ไหมลุงได้ได้ให้ช่วยดันไหม
แน่ ไปนะ
ไป
โอ้โห โอ้โห
เออเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
มีเสียงเว้ย
นิ่งนิ่งนิ่งไว้ อะไรครับ เปียกเปียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกเปียกเปียกอะไรของพวกมึงอะไรของพวกมึง
วัดอะไรครับ
นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
เอาจริงมาเล่นนะไม่ตกใจเท่าพวกเองช้า อะไรครับ อะไรของพวกมึงอะไรของพวกมึง
ลุงสายได้ เก้าสิบห้า ก่อนขึ้นวัดได้ แปดสิบหก ผลต่างคือ เก้า ครับ
มาแล้วมาแล้วพี่ลี
เอาแก้ดีหนักเลยนะ
สบายมากสบายสุดๆอย่านะอย่านะ ไป ปิด ไป ไปเลย ไปได้ โอ้ย เฮ้ยเสียงมีเสียงมีเสียง
มีเสียงด้วย
มันติดมันติดมันติด โอ๊ย ทำไมอ่ะก็มันไปช้า
มันพาทีมเราเจ๊งแน่เลยว่ะ
เหยียบเลยยังไม่ลืมตาเลย
มาถึงหนุ่มลีที่กรี๊ดสุดเสียงมีผลต่างอัตราการเต้นของหัวใจเท่ากับสี่ครับ
พี่จะดันสุดชีวิตเลยนะระวังหัวด้วย
ว่าเป็นลงในห้าสี่
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ
สอง
อยากกิน
ช้าช้าช้า
เช็คขี้มูกก่อนเช็คขี้มูกก่อน
บอกไปแล้วว่า
เมื่อกี้ความรู้สึกเป็นไง
ลมมากตอนนี้ลมมากตอนนี้
เฉยๆหรอ แต่เสียงหลงอยู่นะ
เมื่อกี้ก่อนขึ้นเท่าไหร่ เก้าสิบป่ะ
ในว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่ทำไมอยู่ข้างเธอหามาตั้งนานก็เพิ่งเจอ คนที่ทำให้ใจสั่น
หนุ่มท๊อปเทน เสียงกรี๊ดไม่เป็นรองใครได้ผลต่างเท่ากับสิบแปด
มามา ปล่อยจอย เอาจริงก็กลัวเหมือนกันนะ ถ้าผมติดอ่ะ ขอพุ่งแรงๆหน่อย
ไป ไป ตูมตูม
มาแล้วมาแล้ว
แหมหนุ่มพาเวลเขาก็มาแบบชิวๆนะได้ผลต่างเท่ากับสิบหกครับ
มาถามความรู้สึกของคนแรกดีกว่าไมเคิลรู้สึกไงบ้างขึ้นไปเมื่อกี้
กลัว
อ่า
เล่นเสร็จปุ๊บเฉยๆคือพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันมันรู้สึกเฮ้ยมันง่วงจริงๆนะมันรู้สึกเฉยๆเฉยๆ
ไปดูนะว่าหน้าไมเคิลน่ะก่อนลงมาหน้าเป็นยังไง
เอาเลยเหรอ
เอาเป็นว่าตัวเลขมันบอกอยู่ตัวเลขมันบอกอยู่
ผมลงต่อจากพี่เคิลหน้าผมลงมายังไม่ลืมตาเลย ตื่นมาเอ้าจิ้มอยู่แล้วอ่ะ
ช้าช้าเลยครับช้าช้า
สนุกครับแต่ก็ง่วงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก
คือต้องบอกว่าตอนเล่นน่ะไอเสียวไออะไรยังไม่ตกใจเข้าลงมาแล้วชาร์จ หน้ายังไม่พ้นจากน้ำเลยอะไรวะเสียงอะไรวะชาร์จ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 
คนต่อไปคนนี้พีคสุดนะฮะ
ของผมเสียวผมจะลงแล้วมันติดแล้วมันไปติดตรงกลางติดตรงกลางไม่พอแล้วไอ้ตรงโค้งอ่ะผมก็ติด ผมก็ขยุบขยุบ
คนนี้บอกว่าไม่อยากเป็นเหมือนน้องลี
ไม่ไม่อยากเป็นเหมือนลีเพราะกลัวติดอยู่ตรงกลางให้พี่เพล ดัน
จะดันสุดชีวิตเลยนะ
แล้วดันแรงมาก ตรงนี้คือโคตรเสียวเลย
แต่จริงๆมันก็น่ากลัวนะพอมาถึงตรงกลางตรงกลางน่ากลัวนะแต่มันมีความรู้สึกของเสียวท้องเสียวท้อง
หวาดเสียว
หวาดเสียวหวาดเสียวเออว่าเดี๋ยว
ทุกคนสุดยอดครับ
และนี่คือตารางสรุปคะแนนของ Challenge แคปซูลวัดใจ ซึ่งผู้ชนะได้แก่ ทีม ท๊อป เทน สุปกรณ์เสาขอ หรือว่าทีมของปิงนัทป๊อป ท๊อป เทน นั่นเองครับ
เอาล่ะเอาล่ะเมื่อกี้เราไปเล่นเกมที่วัดความเสี่ยวกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเล่นเกมที่วัดในเรื่องของความไวของจังหวะแบบชัดชัดชา
เอ๊จังหวะช้าๆเนี่ยมันจะช้าไปหรือเปล่าครับนัทเพราะว่า challenge นี้เนี่ยนะครับเป็น challenge ที่วัดความไวกับ challenge ห่วงยางดนตรี โดยกติกามีดังนี้ก่อนที่ทุกคนนะครับจะวิ่งเข้าไปแย่งห่วงยางได้ต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้หมดครับใครที่กินหมดก่อนก็จะต้องวิ่งลุยทะเลเทียมนะครับเข้าไปแย่งห่วงยาง รอบแรกมีทั้งหมดเจ็ดห่วงครับ รอบสองมีทั้งหมดสามห่วงครับ และรอบสุดท้ายมีเพียงหนึ่งห่วงเท่านั้นครับ คนสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะได้รับคะแนน เอ็ม วี พี ไปเลยสิบคะแนน
สาม สองหนึ่ง อร่อย
โอ้ยหนุ่มๆแต่ละคนเนี่ยทานแล้วหิวตามเลยนะครับเนี่ยดูท่าจะอร่อยกันจริงๆเอาใจช่วยสุดๆเลยแล้วกันนะครับใครจะเป็นคนแรกที่วิ่งลงไปก่อนครับเนี่ย
เคี้ยวได้เปล่าต้องเคี้ยวได้เปล่า
เอาคนแรกเรียบร้อยแล้วครับหนุ่มปิงของเรานั่นเองครับโอ้ยวิ่งจ้ำลงไปในน้ำแล้ว เอาตัดภาพมาที่ฝั่งกันบ้างครับแต่ละคนนะครับก็กำลังทานกันอย่างอร่อยสุดๆนะครับ เอาลีแล้วก็ป๊อปก็ตามกันไปติดๆครับ ส่วนใครที่ยังไม่หมดต้องรีบครับเอารีบกินเข้าไปครับทำเวลากันหน่อย
สายพี่เอาหน่อย
อ้าวพี่สายเดินชิวลงไปเลยนะนั่นน่ะ
หมดแล้วครับ
โอ้ตอนนี้หนุ่มๆเนี่ยทยอยทานกันเสร็จแล้วนะครับจะรออะไรกันอยู่แล้วครับรีบลงไปเอาห่วงยางกลับมากันได้แล้วล่ะครับ โอ้โหเห็นวิ่งกันวุ่นแบบนี้นะครับก็ทำให้อดนึกไม่ได้นะครับว่าเหมือนเด็กๆได้วิ่งเล่นน้ำในสวนน้ำกันแบบซนๆจริงๆเลยนะครับเนี่ย อุ้ยเริ่มมาแรงแล้วครับทั้งว่ายทั้งวิ่งกันเลยทีเดียว
หมดยังไงก่อน
อุ้ยภาพตัดมายังบนฝั่งยังเหลืออีกสี่คนนะครับที่ยังไม่หมดนะครับดูท่าทางจะกินกันแบบชิวๆแล้วนะครับเนี่ยเอาต้องทำเวลานะครับเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับ
พอละครับ
คนแรกครับที่เข้าฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนั่นคือปิงนั่นเองครับโอ้ยหอบมาเลยทีเดียวครับ สงสัยว่าคลื่นจะสูงไปใช่ไหมล่ะครับปิงโอ้ย
แล้วทำไมพวกเธอกินกันช้าเลยอ่ะ
ของมันอร่อยอ่ะ
อยากให้หมดกินนานๆก็ก็ดีว่ะ
อ้าวมาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่าครับตอนนี้ลีกับป๊อปนะครับโอ้ก็พยายามครับว่ายไปเก็บห่วงยางข้างหน้าแล้วนะครับแล้วป๊อปยังไงฮะได้ห่วงยางมาเรียบร้อยแล้วด้วย อ้าวดูห่วงยางของลีจะไปไกลขึ้นหน่อยแล้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลีของเราเกิดอาการหมดแรงแล้วนะครับเอายังไงล่ะครับนั่นหมดจริงพี่ lifeguard ครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าไปช่วยน้องของผมหน่อยเขาหมดแรงแล้วเอาตูมพี่พี่ลงไปช่วยหน่อย save อย่างปลอดภัยแล้วเนาะ หายห่วงหน่อย เป็นห่วงหมดเลย เอาละครับตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มได้ห่วงยางแล้วนะครับเข้าฝั่งกันมาแล้วครับพวกเรา
พี่ใครไปเอาได้เลย
เหนื่อย เกยตื้นแล้วตอนนี้สุดยอด ไม่ได้ห่วง
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ย่า รอบแรกเสร็จแล้วนะครับใครได้ห่วงบ้างยกมือขึ้น
พอลงไปเรื่อยๆที่สายเท้าเริ่มไม่ถึงแล้วอ่ะอยู่ผ่านเวทีคือไอลีอ่ะจมน้ำจมน้ำจมน้ำ แล้ว lifeguard เขาลงมาช่วยแล้วมันหายไป
ผมผมต้องบอกว่าที่คือตอนนั้นอะผมแบบฟรีสไตล์เข้าไปไงมันก็เลยรู้สึกว่าใช้แรงเกิน
แต่นี่มืออยู่เนี่ยที่ข้างล่าง
แน่มีจำลองให้เพื่อนๆดูด้วยนะลีนะแต่ก็ถือว่าแรงยังเหลือเนาะกลับมาได้ขนาดนี้แล้วนะ
ที่ตลกเลยรู้ป่ะพี่ได้ห่วงแล้วพี่ก็จ้วงเลย ไม่ไปสักทีไม่ไปทีจ้วงจ้วงจ้วง สักพักนึง จิ๊บเอายืนได้ดีกว่ายืนได้ดีกว่าก็จ้วงตั้งนาน
ไม่เจ็บเขินเขิน
นักกีฬาว่ายน้ำคุณไม่ไปเลยนะ
ยังไม่หมดไง
ของอร่อย
อันนี้อร่อยและคนที่ผ่านเข้ารอบเจ็ดคนนี้นะครับอยู่สบายๆเลยเดี๋ยวไปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลายำๆเดี๋ยวอีกห้าคนจะเอาห่วงทั้งเจ็ดเนี่ยไปอยู่ในสระแต่จะเหลือเพียงแค่สามห่วงเท่านั้นและคุณต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลายำๆให้หมดเช่นเดิมโอเคลุยกันต่อเลยครับ
มาครับเราผมจะพามาให้ลึกที่สุด
ใช่แล้ว
ให้พวกเขาจับไม่ได้
ในรอบนี้มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไปเพราะว่าเพื่อนๆรอแกล้งแล้วเอ้ยรอเอาใจช่วยอยู่ด้วยนะ
เย็น
อุ้ยลึกอ่ะอุ้ยยังไม่ถึงอ่ะ มาครับเราคือเจ็ดคนผู้เหลือรอดตอนนี้เหมือนเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวต้องไปฆ่าฟันกันในน้ำ
โอ้ย
พอไหมห้าสี่สามสองไป
มาลุ้นกันอีกหนึ่งยกครับแม่รอบนี้มีตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าต้องลุ้นกันตัวกลมสุดๆเอากินเข้าไปกินกินกินนี่
โอ้ยไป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 
หมดหมด
หมดเลยโอ้
เอาละครับเริ่มกินเสร็จแล้วนะครับจะรออะไรกันอยู่แล้วครับวิ่งครับวิ่ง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 เออนั่นแหละนะฮะรอบนี้ไปพร้อมกับทุกคนขนาดนี้ตื่นเต้นแทนจริงๆครับว่าใครจะได้ไป
ไอ้เพื่อนไม่ต้องรักพี่
ขอถอนตัว